วัฒนธรรมภูมิปัญญาลดเลือนหาย เหล่าตายายท่านเตือนย้ำกับคำสอน
จงเตือนตนให้ถูกทางตามครรลอง รู้ปกป้อง รู้รักษาภูมิปัญญาไทย
หลักอิทธิบาทศาสนานำมาช่วย พระราโชบายด้วยน้อมนำพามาสร้างสรรค์
ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน ร่วมมือกันเกิดผลงานลายถิ่นทอฝันสานภูมิปัญญา
เกิดผลงานลายถิ่นทอฝันสานภูมิปัญญา เรียนท่านคณะกรรมการ พวกเราเป็นสมาชิกบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนทุ่งทรายวิทยา ดำเนินกิจกรรมลายถิ่นทอฝันสานภูมิปัญญา เพชรงามปลายเส้นสาย ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษางบประมาณ 2568 สมาชิกมีดังนี้ กระผมนายภควัฒน์สมภักดี ตำแหน่งประธานบริษัท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
ดิฉันนางสาวปริญญาพรทัพอาสา ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
ดิฉันนางสาววรรณภัสสรสุขเกต ตำแหน่งฝ่ายบัญชีและการเงิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
และดิฉันนางสาวอภิสดาส่งแสง ตำแหน่งฝ่ายการตลาด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
พวกเราดำเนินงานบริษัทการสร้างความดี ภายในโรงเรียนเพื่อแก้ปัญหา ศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ทั้งในฐานะปัจเจกบุคคล และการอยู่ร่วมกันในสังคม อันแสดงถึงการจัดการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา
เอ๊ะ แล้วบริษัทนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
อ๋อ เดี๋ยวอธิบายที่มาและความสำคัญของกิจกรรมนี้ให้ฟังค่ะ วิกฤตการณ์ทางสังคมปัจจุบันอยู่ท่ามกลางปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความยากจน การทำลายสิ่งแวดล้อม การใช้สารเสพติด และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย อันทำให้ประชาชนคนในสังคมหลงลืมวัฒนธรรมภูมิปัญญา ซึ่งเป็นบรรยากาศเชิงลบที่ไม่ส่งเสริมการเรียนรู้ กุญแจที่ไขไปสู่การแก้ปัญหาดังกล่าว ควรเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัว สถาบันสังคม ร่วมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน รวมตัวกันเป็นองค์กร สร้างศักยภาพในการแก้ไขปัญหาภายในชุมชน
กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ 6 ข้อ คือ 1. เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 2. เพื่อส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. เพื่อฝึกทักษะการจักสานและการทอเสื่อ 4. ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการทำงานร่วมกัน 5. ส่งเสริมความภูมิใจในท้องถิ่น 6. สืบสานและเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งในโรงเรียนและชุมชน
โรงเรียนทุ่งทรายวิทยา ดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โดยแบ่งงานเป็น 3 ขั้น ตามความสามารถและความสนใจดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นพลังสมอง มีการดำเนินการดังนี้ 1. พวกเราระดมความคิดร่วมกัน โดยนำหลักธรรมทางพุทธศาสนา หลักอิทธิบาท 4 2. สังเคราะห์ผลจากการวิเคราะห์ปัญหา สืบหาสาเหตุ วางเป้าหมาย วิธีการแก้ไข และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ให้สอดคล้องกับแนวคิดพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 3. วางแผนการปฏิบัติงาน ลำดับขั้นตอนในการทำงานของกลุ่ม โดยการนำเทคนิค Plan Do Check Act การวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุง เป็นกระบวนการที่ใช้กับการทำงานอย่างเป็นระบบ นำมาใช้ในการดำเนินกิจกรรม
ขั้นตอนที่ 2 ขั้น 2 มือปฏิบัติ มีการดำเนินงานดังนี้ งานจักสาน 1. ออกแบบลายที่คอมพิวเตอร์ 2. ทดลองสานตัดกระดาษสานวัดขนาดให้เท่ากัน ออกแบบลวดลายเป็นลายกำแพงเพชร 3. คัดเลือกไม้ไผ่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป จะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรง มีสีสวยนำมาผ่าทำเป็นตอกไม้ไผ่ เหลาให้เป็นเส้นแบน ใช้มีดขูดให้เกลี้ยง นำผึ่งแดดให้แห้ง เพื่อป้องกันเชื้อรา 4. ต้มน้ำย้อมสีออกให้หมด โดยใช้สีย้อมผสมกับสารส้ม 2 ช้อนโต๊ะ ต้มนาน 10 นาที แล้วนำผึ่งแดดให้แห้ง เลือกสีได้ตามใจชอบ สารส้มจะช่วยให้สีติดทนไม่ลอก ไม่ทำให้สีหลุดหรือเจือจางต่อการใช้งาน
5. นำตอกที่ตากแดดเรียบร้อยแล้วมาสานไขว้กันไปมา ให้มีความถี่ห่างแล้วแต่ความต้องการ ขั้นตอนนี้ต้องพยายามจัดสานไม้ไผ่ให้เรียงเสมอกันและมีความแน่น โดยขั้นตอนนี้สามารถออกแบบลวดลายให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นได้โดยการสร้างลายกำแพงเพชร 6. นำจักสานที่สานแล้วมาออกแบบตัดเย็บขอบ ประกอบให้ได้ผลิตภัณฑ์ตามที่ต้องการ เช่น พัด ที่รองแก้ว ที่รองจาน กล่องเก็บวัสดุ เครื่องประดับ กล่องกระดาษทิชชู่ กระเป๋า แจกัน และสินค้าประเภทอื่น ๆ ตามความต้องการ
งานทอเสื่อกก ลายดอกพิกุลล้อมเพชร และลายดาวล้อมเพชร 1. ตัดกกอายุประมาณ 3-5 เดือน 2. ผ่ากกเป็นเส้นเล็กๆ 3. นำไปตากแดด 2-3 วันให้กกมีสีขาว 4. นำไปย้อมสีธรรมชาติ 5. ออกแบบลายกำแพงเพชรที่คอมพิวเตอร์ 6. แกะลายที่ท่อ PVC 7. เลือกฟิล์มขนาดที่ต้องการ 8. ทอเสร็จแล้วนำมาตกแต่งขอบตามความต้องการ เช่น ที่รองจาน แก้ว กระเป๋า
ขั้นที่ 3 ขั้นสร้างคุณค่าสู่ฝีมืออาชีพ มีการดำเนินงานดังนี้ 1. ขยายผลความรู้ประชาสัมพันธ์ 2. สร้างอาชีพ จัดตั้งร้านค้าร่วมหุ้นส่วนกันระหว่างนักเรียน กำไรที่ได้จัดการปันส่วนตามหุ้นที่ร่วม 3. สรุปผลและรายงานผลปลายภาคเรียนการศึกษา
หลังการดำเนินงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เรามีการประเมินผลและสำรวจความพึงพอใจได้ดังนี้ ผลิตภัณฑ์การทอเสื่อด้านสมาชิก สมาชิกมีความเข้าใจความหมายและคุณค่าของลายกำแพงเพชร มีทักษะเบื้องต้นในการจักสานและการทอเสื่อ และการออกแบบลวดลาย มีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นและอยากมีเอกลักษณ์ โดยผลิตภัณฑ์ที่สมาชิกสร้างสรรค์ เช่น ที่รองแก้ว กระเป๋า บางชิ้นสามารถประยุกต์ใช้ในการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ ได้รับความร่วมมือจากนักปราชญ์ชาวบ้าน วิทยากรในพื้นที่ และผู้ปกครอง ชุมชนมีความภาคภูมิใจที่มีการนำภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาใช้
วิธีการดำเนินงาน 1. แต่งตั้งผู้รับผิดชอบตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 2567 2. ประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรม โครงการโรงเรียนสุจริต หน้าเสาธง เฟซบุ๊กหน้าโรงเรียนทุ่งทรายวิทยา 3. รับสมัครสมาชิกสร้างการดี ร่วมกับชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. อบรมให้ความรู้และเชิญวิทยากรท้องถิ่น 5. วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจเลือกกิจกรรม สก01/1 และสก01/2 6. เขียนโครงการสก02 7. ตรวจโครงการคณะกรรมการกลั่นกรอง 8. แจ้งผู้ปกครองตามแบบสก03 9. เบิกเงินงบประมาณ 10. ดำเนินโครงการและกิจกรรมตามแบบสก05 11. วัดและประเมินผลสก 0 12 รายงานสรุปผลการดำเนินกิจกรรมและเผยแพร่ผลงาน ทางเพจช่อสะอาดด้านทุจริตและ YouTube
สรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์เป็นแนวทางออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ และของตกแต่งบ้านร่วมสมัย ร่วมกับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร ผลปรากฏว่านักเรียนและชุมชนมีความพึงพอใจมาก สังเกตจากการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ ชุมชนมีความชื่นชมและชื่นชอบในผลงาน ซึ่งเป็นการสืบสานอนุรักษ์สัญลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรบ้านของเรา
ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรม 1. สมาชิกบริษัท มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 2. สมาชิกบริษัทมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการจักสานและการทอเสื่อลายกำแพงเพชร 3. สมาชิกบริษัทสามารถปฏิบัติตามกระบวนการจักสานและการทอเสื่อได้อย่างถูกต้อง ตามลำดับขั้นตอน และสามารถผลิตชิ้นงานได้จริงภายใต้ความร่วมมือกันในกลุ่ม
4. สมาชิกบริษัทแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. สมาชิกบริษัทมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาและประยุกต์ในการใช้ลวดลายจักสานและการทอเสื่อ 6. สมาชิกบริษัทมีทักษะในการทำงานเป็นทีมที่ดี 7. โรงเรียน ชุมชน หรือหน่วยงานท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดภูมิปัญญา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างรุ่น หรือระหว่างภาคีเครือข่าย
ผลการดำเนินกิจกรรม 2 ปีการศึกษา ผลการดำเนินงานบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนทุ่งทรายวิทยา ภายใต้กิจกรรมลายถิ่น ทอฝัน สานภูมิปัญญา เพชรงามปลายเส้นสาย ปีการศึกษา 2566 และปีการศึกษา 2567 มีผลกำไรสุทธิ 11,400 บาท ได้แบ่งผลกำไรดังนี้
1. จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ร้อยละ 50 มอบรองเท้านักเรียนยากจน มีความประพฤติดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 12 คู่ 5,700 บาท 2. จ่ายโบนัสกรรมการร้อยละ 15 จำนวน 1,710 บาท 3. สะสมเป็นเงินทุนสำรองร้อยละ 10 จำนวน 1,140 บาท 4. จ่ายปันผลผู้ถือหุ้นร้อยละ 20 จำนวน 2,280 บาท 5. ค่าดำเนินการร้อยละ 5 จำนวน 570 บาท
สุดท้ายนี้ขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่พวกเราโรงเรียนทุ่งทรายวิทยา น้อมนำมาเป็นแนวคิดแนวทางปฏิบัติในการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ความว่าถึงอย่างไรความเป็นไทยนั้นก็เป็นสมบัติอย่างหนึ่งที่มีค่าประดับโลกอยู่
ถึงอย่างไรความเป็นไทยนั้น
ไม่ควรที่ใครจะละเลยทำลายเสียเพราะจะทำให้สูญเสียสมบัติมีค่านั้นไป
ทำลายเสีย
คนที่จะรักษาความเป็นไทยได้มั่นคงที่สุด ดีและมากที่สุด ไม่มีใครอื่นนอกจากคนไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ณแห่งใด คนไทยมีหน้าที่รักษาความเป็นไทยเสมอ ทั้งทางวัตถุ ทางจริยธรรม และภูมิปัญญา ลายถิ่น ทอฝัน สานภูมิปัญญา เพชรงามปลายเส้นสาย สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยพลังสมองและสองมือ พวกเราทีมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนทุ่งทรายวิทยา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ